สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังวันนี้วันที่ 16 พฤศจิกายน จะเที่ยงอยู่แล้วฝันเยอะมาก ยังเหลืออีกมากมาย แต่ว่าพอแล้ว เหนื่อยแล้ว เสียดายไงไม่ได้เล่ามันก็เสียดายยังเหลืออีกตั้งหลายฝัน อันนี้ปังเลือกเฉพาะฝันสั้นๆมาเล่าให้ฟังนะฝันยาวๆมีเยอะมากเลย เริ่มจากฝันแรกฝันว่ามีคนให้เงิน559 บาท ฝันว่ามีคนให้เงินนะฝันดีนะ มีคนเคยฝันแล้วออก3ตัวเลย ต่อมาผู้หญิงฝันว่า น้ำพัดมาหน้าบ้าน พัดเอารถลอยไป ทะเบียนรถ 9835 ต่อมาลูกชายฝันว่าตาที่ตายไปแล้วมากระซิบข้างหู 9494 9494 ตาพูดนะ ต่อมาผู้หญิงฝันเห็นคนแบกโลงศพ แต่ว่าศพเหมือนมัมมี่อยู่บนโลง คนแบกก็เหมือนมัมมี่ อันนี้ตีเอานะคะ ก็04อ่ะ ต่อมาผู้หญิงฝันว่าชุบทองในบ่อน้ำ เกิดมีน้ำผุดและมีโลงศพเก่าๆลอยขึ้นมาจากบ่อ บ่อมันก็0ศพก็4ก็04 อันนี้ผู้หญิงฝันว่าสุนัขคลอดลูก4ตัว แมว5หมา6สุนัขก็6ก็เป็น64ต่อมาผู้หญิงฝันว่าไฟไหม้บ้านแต่ว่าดับทัน บ้านเลขที่28ต่อมาผู้หญิงฝันว่าสามีให้ซื้อเลขท้ายรางวัลที่1เลข55กับ56ต่อมาผู้หญิงฝันว่ามีคนยื่นเลขให้623ต่อมาผู้หญิงฝันนะคะ ฝันว่ามีคนฝากซื้อหวย823กับ825ต่อมาผู้หญิงฝันว่าไฟไหม้บ้าน เดินลุยกองไฟออกมา เขาบอกว่าฟันไฟเนี่ยพวยพุ่งออกมาเป็นสีขาวปนดำ บ้านเลขที่058ต่อมาฝันว่ามีคนให้เงิน350 บาท ต่อมาฝันว่าตัวเงินตัวทองขึ้นรถ ทะเบียนรถ9172ฝันต่อมาฝันว่ามีคนฝันว่าครอบครัวเราน่ะรถคว่ำระเบิดตายทั้งคันเลย ทะเบียนรถ5384ต่อมาผู้หญิงฝันว่ารถคว่ำหลังคาเปิด ทะเบียนรถ5814เหมือนกันที่584เลยนะ ต่อมาผู้หญิงฝันว่าคลอดลูกออกมา6คนเสียชีวิตทั้ง6คน เด็กก็เป็น1คลอดลูก6คน1 6ตายทั้งหมด160ก็ตีเอาเองนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันว่าแมลงเม่า ปีกสีทองเข้ามาตายในรถเป็นพันๆตัวเลยทะเบียนรถ2463ต่อมาผู้ชายฝันว่ารถยางรั่วทะเบียน7215ต่อมาผู้ชายฝันว่ารถตีลังกาพังยับกระจกแตกทะเบียน4221อันนี้ผู้หญิงฝันนะคะฝันเห็นเลขลอยมา85กับ05ต่อมาผู้ชายฝันว่าถูกหวยได้เงินเป็นแสน หวยออก506ส่วนข้างล่างเขาบอกไม่แน่ใจว่า47หรือ17ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่16ฝันว่าผัดอะไรสักอย่างในกระทะ แล้วก็เห็นไข่ที่ใส่ลงไปในกระทะไปผัดเรียงกันเป็นเลข159วันนี้งดซื้อหวยเพราะว่า รู้สึก สับสน ทำไมหน้าจอมืดอีกแล้ว รู้สึกว่ามึนเลขเล่าเยอะ ฝันเยอะมาก ก็คลิปนี้เล่าฝันแค่นี้นะคะ แค่นี้ก็เยอะมากๆแล้วเนาะ ใครชอบฝันไหนก็จัดฝันนั้นเนาะจริงๆว่าจะไม่เล่านี่เสียดายอ่ะมันเยอะมากเลยแต่ พอเล่าเยอะทีนี้เลขก็เยอะก็สับสนไปใหญ่เลย ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ